สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วัน วันที่สิบสอง สิบสามค่ะ เราจะมาดูต้นไม้กันว่าไปถึงไหนแล้วที่เราเพาะ ที่แน่ๆ กรีนคอสเรา ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ อ้าวเมล็ดพันธุ์หายไปไหนไม่รู้กรีนคอส กรีนคอสเมล็ดหาย ฝนตก ฝน นี่ผักแคลผักแคลเราขึ้นแล้ว ผักแคลผักแคล อันนี้ อันนี้เพราะอะไรกันบ้างอ่ะเดี๋ยวก่อน มีแคนตาลูป มี เมลอน แล้วก็ ต้นหอม ต้นหอมญี่ปุ่น ไม่แน่ใจค่ะ เฮ้ยแล้วเราจะ เขางออ่ะเขาสูงอ่ะ เฮ้ย เรา ทำไม ทำไมต้นเขาสูงอ่ะมันไม่เหมือนที่เราดูในคลิปที่เขาเพาะแล้วต้นมันเล็กๆอ่ะทำไมอันนี้มันสูงอ่ะ ตกลงมันคือต้นอะไรอ่ะถ้ามันสูงแบบนี้ คือ คือฟักหรือเปล่าฟักแฟงหรือว่าเป็นอะไรอ่ะเม็ดมันคล้ายกันมากเลยอ่ะระหว่างแคนตาลูปกับ เม็ดฟัก ฟักแฟง ฟักแฟง อุ้ย เราจะกดยังไงครับ ก็ ต้อง ไหน อุ้ย ยังไงครับทุกคน ทำไมมันต้นมันทำไมเขาสูงอย่างเงี้ย แล้วอันเล็กๆนี่คือ เราต้องรอดูใบ เราค่อยหากระถางมาย้ายแต่อันเนี้ย อันนี้คืออะไรครับ ฟักถ้าถ้าฟักแฟงน่าจะเป็น ฟัก ที่เป็นเป็นฟักเขียวหรือเปล่า หรือ ใบเหมือนกันมากเลยเลย เราเราจะเราจะเราจะให้เขาตั้งตรงยังไงคะเนี่ย เราไม่กล้ากด โอ้ ก็เอาไว้ก่อนเนาะ ยังไงดี เราเพาะเราเพาะได้แต่เวลาเราจะย้ายอ่ะ ขอให้ติดนะคะ อุ้ย ยังไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปหากระถางมาอีกทีหนึ่งก่อน ตั้งเขาก่อน ยังไงครับ ให้ทุกคนดูประมาณนี้ก่อนนะคะนี่ทุเรียน แตกแล้ว นี่ออกมาสามใบแล้ว อุ้ย มีกบด้วยอ่ะ ใช่ผมไม่รู้ กบหรืออะไรอ่ะ